สบายดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสเด้อจ้า ไปมือมือสันติพ่อยเฮาดีจ้า มาด้วยเพลงของน้องลำไยแค่คนคุยอีกแล้วนะจ๊ะ ก็หลายๆคนอาจจะมีแค่คนคุยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าน้องหง สบายดีเจ็ดร้อยล้านเจ็ดล้านคนเด้อจ้ามาไวไวไวขนาดนึงวันนี้พี่จิ๊บมาช้านิดนึงนะคะสองทุ่มแปดนาทีนะคะ <laughs> โอ้ยจะแมนเนาะจะแมนแบบว่าเออขอโทษนะคะ ปรับนิดนึงสวัสดีค่ะน้องอรณีสวัสดีจ้าน้องไก่น้อยเอกสารแล้วละเด้อเดี๋ยวพี่จิ๊บสิส่งให้เด้อเด้อจ้าเด้อ มามามาขอแซ่แป๊บหนึ่งเด้อจ้ามือนี้กะไป <laughs> เดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึงนะคะ <laughs> ภาพเสียงสวยหรือยังสวยหรือยัง โอ้ยสบายดีสบายดีจ้ามาแล้วค่ะมาแล้ว ผู้ใดมีแต่แขกคนคุยสวัสดีจ้าน้องน้อยน้องน้อยใส่ก็มานะคะ เอ้ย ดีใจน้ำเด้อน้องหน่อยเด้อ เพื่อนกับตาฮักทางเด้อเด้อค่ะเด้อค่ะเด้อค่ะอย่าเฝ้าไปใส่ <laughs> สามสิบเอ็ดล้านคนคือวันนี้พี่จิ๊บจะบอกว่ามีน้องหลายคนถามมาเยอะมากเลยนะคะก็คือทั้งไทยกัมพูชาไทยเมียนมาและก็มีก่อนหน้านี้พี่จิ๊บทำตลอดเลยค่ะไทยอเมริกันเนาะไทยกับคนอเมริกันไทยออสเตรเลียไทยอังกฤษนะคะซึ่งไทยอังกฤษไทยออสเตรเลียไทยอเมริกาเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะเอาละค่ะมาค่ะใครมีแฟนสัญชาติไหนถามพี่จิ๊บมาได้เด้อสำหรับน้องๆคนไทยที่ มีแฟนต่างชาตินะคะที่พี่จิ๊บเน้นไทยลาวเนี่ยก็เนื่องจากเนื่องจาก ทำมานานเนาะแล้วก็ไทยลาวเนี่ยพี่จิ๊บอยู่ใกล้เนาะ อ่ะ มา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  <laughs> ง่วนอะไรคะง่วนจัดจอ <laughs> ง่วนจัดจออยู่เด้อจ้ะง่วนจัดจออยู่จ้าอีหยังนะจ๊ะเนาะวันนี้ก็ไปขอนแก่นมานะคะไปบ้านเก่าเออบ้านเก่าว่าสั้นเมื่อบ้านเก่าว่าสั้น <laughs> สวัสดีค่ะคุณน้องไม้น้องพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้พี่จิ๊บมาช้านิดนึงนะคะอ่ะยังไม่ได้แชร์เลยเอามันคือแชร์บ่ได้ละฮืออยากหัวแท้อ่ะขอเขียนแชร์แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันนะคะว่าวันนี้พี่จิ๊บไปบ้านที่ขอนแก่นของพี่จิ๊บด้วยและข้างๆบ้านพี่จิ๊บเขามีแฟนคนลาวแฟนเขายังอยู่ที่ประเทศสปปลาวอยู่เลยนะคะแล้วก็ เอ่อ แล้วก็เขาก็อยู่อยู่ที่เนี่ยมาสองเดือนแล้วพี่จิ๊บก็เลยบอกว่าแล้วน้องหลายๆคนเนาะก็ถามมาในทางเพจนะคะว่าพี่จิ๊บด่านเปิดหรือยังคนไทยจะไปที่คนไปคนไทยจะเข้าลาวต้องทำยังไงพี่จิ๊บก็บอกว่าอดทนเอาเด้ออดทนเอาเพราะว่ายังไปใส่มาใส่บ่ได้เด้อมื้อนี้กะไปร่วมกับทางน้องของทางเจ้าหน้าที่ของกงสุลลาวนะคะ ทางเจ้าหน้าที่กงสุลใหญ่สปปลาวประจำขอนแก่นนะคะน้อง น้องคำล่าก็บอกว่า มีคนถามมาเยอะเลยจนจนวิ่นหัวว่าสั่นจนวิ่นเอ้ยจิบอันบ่รับโทรศัพท์เด้อบ่รับโทรศัพท์เด้อช่วงนี้วิ่นหัวว่าสั่น <laughs> สวัสดีน้องหนูเปลี่ยนสวัสดีค่ะน้องเปลี่ยนน้องเปลี่ยนคะคิดถึงคิดถึงนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะเจอกันเร็วๆนี้แน่ๆนะคะอ่ะพี่จิ๊บงงจังเลยว่าหน้าจอของพี่จิ๊บยังไม่สวยเลย <laughs> หน้าจอยังไม่สวยมีใครยังไม่ได้น้องวารินสวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้น้องวารินมามาพบไลฟ์พี่จิ๊บได้อีกแล้วก็คือไม่ได้เจอน้องลินเข้ามาดูนานแล้วเนาะตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่น้องลินมาดูตั้งแต่กุมภาปีที่แล้วแล้วก็ตัดสินใจมาทำเอกสารแล้วก็สุดท้ายก็ได้แล้วใช่ไหมคะได้วีซ่าติดตามสามีแล้วก็กำลังจะได้ใบเกิดลูกให้ให้เป็นคนไทยด้วยนะคะดีใจดีใจนะคะเดี๋ยวรออีกอึดใจเดียวนะคะน้องวาลินสวัสดีน้องน้อยจันจันทลังสีด้วยนะคะน้องน้อยสวัสดีค่ะพี่ จิ๊บทำใบสมรสเท่าไหร่คะค่าใช้จ่ายเรื่องค่าใบสมรสเดี๋ยวพี่จิ๊บจะทักแชทไปนะคะไม่อยากจะบอกทางหน้าไลฟ์นะคะหรือเป็นสาธารณะเนี่ยเนื่องจากว่าเราเคยแจ้งลูกค้าไปแล้วแล้วมี เจ้า บางรายเข้ามาตัดราคาพันสองพันจริงๆเขาก็ถามทำเป็นมาถาม inbox พี่จิ๊บแหละแต่ว่าพี่จิ๊บก็เกรงใจเนาะคือไม่อยากจะพูดหน้าไลฟ์นะคะยังไงค่าใช้จ่ายทักแชทมาดีกันนะคะสวยแล้วจ้าพี่จิ๊บเหรอคะขอบคุณค่ะน้องหนูเปียนฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่จิ๊บนะเด้อน้องเปียนเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีน้องดาด้วยนะคะสวัสดีจ้าโอเคโอเคดีใจสวัสดีน้องน้อยหนาด้วยจ้าสวยแล้วเหรอคะน้องน้อยหนาโอเคโอเคเชื่อน้องๆค่ะเพราะว่าพี่จิ๊บเองก็มั่นใจว่าตัวเองก็พอจะหน้าหน้าตาพอดูได้ <laughs> พอไปวัดไปวาโอเคค่ะห้าสิบห้าล้านคนน่ารักจังเลยนะคะเข้ามาชมในช่วงเวลาสี่ภายในเวลาห้านาทีนี้เร็วมากเลยก็เป็นเวลาที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็คุณดาสวัสดีค่ะน้องดานะคะแล้วก็ สวัสดีจ้า น้องสอนน้องสอนนาใจคงน้องสอนประภัสสอนนาใจคงคนนี้นะคะก็มีแฟนคนไทยนะคะเป็นคนไทยมีแฟนคนไทยอยู่พลพิสัยเฝ้าไร่เรานี่เองนะคะตาหักเนาะมาติดตามกันนะคะเรียบร้อยค่ะพี่จิ๊บน้อยน่ารักจังเลยได้หนึ่งปีแล้วใช่ไหมคะน้องลินก็รอฟังผลใช่ไหมคะอีกหนึ่งเดือนเนาะอีกหนึ่งเดือนสบายดีจ้าน้องนานามาท่านพอดีป่ะจ้าโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดีน้องไลด้วยนะคะแล้วก็อีกหลายๆคนเลยนะถ้าพี่จิ๊บยังไม่ทักต้องขอโทษด้วยเนาะเพราะว่ามันผ่านไปแล้วเดี๋ยวพี่จิ๊บไปไล่ดูคุณทวัฒน์หนูภาพค่ะสวัสดีค่ะติดตามเหรอคะสิ้นเดือนด่านเปิดไหมคะสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะน้องน้องเอ่อทวัฒน์ที่ใช้ชื่อว่าน้องทวัฒน์นะคะสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะลองลองรอดูอีกนิดนึงนะคะอีกนิ ดเดียว อีกอึดใจเดียวพี่น้อง อึดใจเดียว อีกแค่สามสิบมือ <laughs> อึดใจเดียวนะคะ พี่จิ๊บเองก็รอนะคะ น้องๆอีกหลายคนก็รอเช่นกันเนื่องจากว่าเรารอไปสัมภาษณ์ <laughs> แล้วก็เอกสารส่วนใหญ่ตอนนี้คือเราทำการ ฝากทางรถไปได้รถขนส่งก็ยังมีเข้าไปในลาวทุกวันนะคะ ก็จะผ่านทางผ่านทางชิปปิ้งนะ ทางพี่จิ๊บก็จะมีใครอยากจะฝากของฝากอะไรก็ติดต่อพี่จิ๊บมาได้นะคะ พี่จิ๊บไม่ใช่ชิปปิ้งแต่ว่าพี่จิ๊บจะรับฝากให้แล้วก็แนะนำเจ้าที่เขาดูแลเอกสารหรือว่าดูแลงานของเราดีๆนะคะ ใครสนใจก็ทักพี่จิ๊บมาแล้วกันเนาะหลายโอ้ยผมผมมันงอกแงกแงกมากเป็นอย่างนะคะอ่ะก็แล้วก็ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีจ้าน้องสมหวังค่ะ วันนี้มาทันค่ะ ดีใจดีใจโอ้เป็นแฟนตัวยงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีน้องเอวิรัตน์นะคะโอ้ค่ะพี่จิ๊บเองก็เพิ่งเข้ามาค่ะ แล้วก็เพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเมื่อถึงถึงบ้านนี่ก็ตอนหกโมงนิดๆนี่เอง แล้วก็เตรียมข้าวให้ลูกๆ แล้วก็วันนี้พี่สาวก็มาเที่ยวหาด้วยเนาะแล้วก็เข้ามาไลฟ์ในเรื่องของเอ่อพี่จิ๊บเนี่ยอยากจะบอกว่าหลายก็หลายไลฟ์แล้วล่ะพี่จิ๊บก็จะบอกว่าเราอะรับทำเอกสารให้กับสำหรับคนไทยกับคนต่างชาตินะคะ สมัยก่อนเนี่ยพี่จิ๊บจะเน้นเรื่องคนไทยกับคนชาวตะวันตก ชาวอเมริกัน ชาวออสเตรเลีย ชาวอังกฤษซะเยอะ แล้วก็ที่ยากๆนะคะ ก็จะมีสวิตเซอร์แลนด์ ไทยกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแต่งงานด้วยกันอะยาก เยอรมัน ไทยเยอรมันนะคะ ไทยเอ่อเดี๋ยวนี้นะ คนลาวแต่งกับคนเยอรมันเยอะนะคะ แล้วก็ทักถามพี่จิ๊บเยอะนะคะ แล้วก็ไทยกับแถบยุโรป สวีเดน นอร์เวย์ ทางออสเตรียก็ยากนะคะ ไทยออสเตรียก็ยาก ทางเบลเยียมก็ยาก พี่จิ๊บทำมาทุกประเทศแล้วนะคะ จาเมกาก็เคยทำนะคะ พี่จิ๊บไทยกับจาเมกา ไทยกับอิสราเอลก็มีแล้วนะคะ น้องๆคะ คนอิสราเอลใช้ภาษาฮิบรูนะคะ ภาษาฮิบรูซึ่งเป็นภาษาเก่าแก่ดึกดำบรรพ์โรมันมากเลย อันนี้พี่จิ๊บก็สามารถรับแปลได้ เนื่องจากว่าพี่จิ๊บเองก็จะเป็นสมาชิกของสมาคมนักแปลและล่ามแห่งประเทศไทยมาตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ตั้งแต่กลับมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยก็ เข้าไปเป็นสมาชิกสมาคมนักแปลและล่าม แล้วก็เป็นล่ามของศาลยุติธรรมด้วยนะคะ พี่จิ๊บก็สามารถขึ้นศาลได้เป็นล่ามให้กับทางศาลได้นะคะ อันนี้สามารถติดต่อมาได้ แล้วก็วันนี้ไปที่กงสุลลาวที่กงสุลใหญ่สปปลาวที่ขอนแก่น ก็เจอกับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าน้องๆคนลาวเนี่ยโทรมาเยอะมาก บางคนอยู่ใต้เอ่อส่วนใหญ่เขาจะให้บริการแถบภาคอีสานเนาะ แต่ถ้าทางใต้ทางเหนือเนี่ยต้องติดต่อไปที่กงสุลสถานทูตลาวนะคะ ที่รัชดาที่เหม่งจ๋ายนะคะ เท่านั้นที่เนี่ยขอนแก่นเขาจะให้บริการเฉพาะคนในภาคอีสาน ยี่สิบสอง จังหวัด แต่นั่นก็คือเยอะมากๆเลยค่ะ คนมาเยอะมากๆ สวัสดีน้องแก้วแก้วนะคะ วันนี้มาทันนะคะ วันนี้พี่จิ๊บก็ไปคุยได้สักระยะหนึ่งเนาะ น้องที่กงสุลลาวก็บอกว่าคนติดต่อมาเยอะแต่ว่าเขาจะเลือกให้กลับเฉพาะคนที่มีความจำเป็นจริงๆนะคะถ้าใครที่พอจะดูแลตัวเองได้ในเมืองไทยเขาจะไม่ให้กลับเพราะว่าถ้ากลับไปก็ต้องดูเขาต้องดูว่ามี รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่ายในการโดนกักตัวได้ไหมเพราะว่าทางประเทศสปป.ลาวน้องคนไหนที่กลับไปนะคะก็จะต้องมีการออกค่าใช้จ่ายในทั้งเรื่องของที่พักค่าอาหาร ค่าดูแลอะไรต่างๆในการกักตัว สิบสี่ วันทางฝั่งลาวเองนะคะถ้าใครที่จะทำตรงนี้ไม่ได้หรือไม่สะดวกเนี่ยเขาบอกว่าให้อยู่ในเมืองไทยก่อนแล้วก็รอให้ด่านเปิดเป็นปกติก่อนแล้วค่อยทำการที่จะ ขอกลับหรืออยู่จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเด้อพี่น้องจังใดก็อดเอาอดใจเอาถ้าเกิดว่าสิ้นเดือนมิถุนาด่านยังไม่เปิดเป็นปกตินะคะอย่างน้อยๆเราก็ต้องได้กลับช่วงกรกรกฎาอยู่แล้วค่ะแต่ว่าพี่จิ๊บมั่นใจว่าด่านจะเปิดก่อน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแน่นอนค่ะรอถึง สามสิบ มิถุนายนเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องขึ้นหลายเนาะอันจังสีเนาะสวัสดีน้องปฏิวัตินะคะน้องต่ายน้องบีนะคะเนี่ยพี่จิ๊บเองบูชาไอ้ไข่มาจากวัดเขาซัมห้านยังไม่ได้รับผลสำฤทธิ์เลยเดี๋ยวพี่จิ๊บต้องหาวิธีการที่จะบูชานะคะน้องต่ายน้องบีช่วยแนะนำพี่จิ๊บมาด้วยนะคะไม่สำเร็จเลย <laughs> ขอทีนึงไม่สำเร็จเลยนะคะน้องอรณีบอก เอ็ม โอ ยู ยังไม่ได้ไปรายงานตัวเลยพี่จิ๊บแฟนหนูกลัวโดนปรับตอนนี้น้องอรณีคะในส่วนของน้องๆที่ถือบัตร เอ็ม โอ ยู นะคะไม่ต้องรายงานตัวหรือถ้าอยู่ในกรุงเทพสามารถรายงานตัวทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ได้หรือเข้าไปรายงานตัวที่ ดับเบิลยู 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 ดอท immigration dot go dot th นะคะตัวนั้นสามารถรายงานตัวได้อันเนี้ยถ้าพี่จิ๊บกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะรับรายงานตัวให้ได้ดีไหมผ่านทางเว็บไซต์อะไรเงี้ย <laughs> เพราะว่าเราก็แบบว่าเราทำคอมพิวเตอร์ได้นะแต่ถ้าคนไหนทำได้เนาะเข้าไปตรงนี้นะคะ immigration dot go dot th นะคะตัวเนี้ยหรือมันจะมีมันจะมีแอปพลิเคชันพี่จิ๊บไม่แน่ใจเดี๋ยวจะลองหาดูนะคะ immigra- immigration dot to dot go dot th เนาะ ตัวนี้นะคะเข้าไปรายงานตัว สำหรับพี่รับแปลภาษาเท่าไหร่คะเริ่มต้นจากราคาสามร้อยบาทนะคะคุณถ้ามีรักนะคะสามร้อยถึงห้าร้อยบาทแล้วก็ถ้าเต็มหน้าก็ประมาณแปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะคะสวัสดีค่ะคุณยะตั๋วนองแห้งโงยะตั๋วนองแห้งโงตีโอ้ยใช่ค่ะอิสราเอลใช้ภาษาฮิบรูใช่ไหมคะน้องน้องน้อยหน่าเคยไปอิสราเอลหรือมีคนรู้จักที่อิสราเอลตอนนี้อยู่หนองคายใช่ไหมคะถ้าอยู่หนองคายรายงานตัวได้ที่ตมนะคะไปตมวันนั้นน่ะเมื่อวานที่จะไปตมก็ยังเห็นน้องคนลาวไปรายงานตัวเก้าสิบวันเลยค่ะเห็นบางคนเขาฝากเล่มไปได้ด้วยนะคะน้องอรณี เอ่อต้องรายงานตัวนะคะ ถ้าอยู่ที่หนองคาย ก็ถ้าใครไม่รายงานตัวจะโดนปรับไหมคงไม่โดนปรับนะคะ ช่วงนี้อยู่ที่สถานการณ์เขาก็ผ่อนผันไม่ต้องรายงานตัวไม่ต้องถ้าเกิดใครมีดีลรายงานตัวก็สามารถรอดีลหน้าได้นะคะ แต่เท่าที่พี่จิ๊บคุยกับทางตม.ท่านก็บอกว่ายังรายงานตัวได้ก็มาได้ก็มานะคะ เพราะว่าถ้าใครมี ภูมิลำเนาอยู่แถวเนี้ยก็ไปรายงานตัวนะคะ น้องเอบอกว่าสรุปสิ้นเดือนนี้ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมคะ สิ้นเดือนพฤษภานี้ยังไม่เปิดค่ะ สิ้นเดือนมิถุนารอฟังค่ะ แต่ว่าพี่จิ๊บคิดว่าคงจะสิ้นเดือนมิถุนาเรารู้แล้วแหละแต่ไม่ถึงสิ้นกรกฎาหรอกพี่ว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะคือมีความกดดันอะไรเยอะแล้วล่ะ รัฐบาลคงจะหาทางให้นะคะ ใจร่มๆอีกนิดเดียวเด้อน้องเอเด้อไม่ต้องย่านเด้อ <laughs> เอาละค่ะพี่จิ๊บอยากจะบอกว่าในส่วนของเรื่องด่านเนี่ย บางทีเห็นไหมคะผ่านมาก็สอง สองเดือนแล้วเนาะอีกแค่ไม่กี่วันก็จะครบสามเดือนแล้วนะคะแล้วเราก็ผ่านมาได้จนถึงวันนี้เราก็แบบว่ายังมีชีวิตรอดกันมาได้แล้วก็อยู่กันได้แล้วถึงวันที่เราถ้าใครแฟนอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็ตัวเราอยู่ฝั่งนี้หรือว่าครอบครัวเราอยู่ฝั่งไทยแล้วแฟนยังอยู่ฝั่งลาวหรืออยู่กัมพูชาอยู่เพราะว่าจิ๊บเห็นนะน้องนอกจากคนลาวแล้วเนี่ยน้องคนกัมพูชานะคะเขาจะหาวิธีกลับบ้านยากมากเลยนะคะคือทางรัฐบาลเองก็ยังไม่มีแนวทางที่จะมาชี้แจงหรือมาแจ้งการให้ให้เขาจะกลับได้หรือไม่ได้ยังไงเลยเนาะเพียงแต่ตอนนี้จะเห็นรัฐบาลของน้องทางประเทศเมียนมาช่วยเหลือทางแรงงานที่ต้องการจะกลับบ้านเขาก็มีการลงทะเบียนแล้วก็มีการจัดรถมารับด้วยนะคะก็ดีใจเนาะแต่วันนี้พอเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดรายขึ้นมาเป็นเลขสองหลักเนี่ยเราก็ใจแป้วอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วสุดคนไทยที่ติดเชื้อก็จะเป็นที่ติดเชื้อในไทยก็จะเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะการที่ คนที่อยู่ในประเทศต่างๆณตอนนี้แล้วจะให้เข้ามาไทยอีกเนี่ยมันน่าจะมีความเสี่ยงขึ้นมาในการระบาดระลอกสองไหมอันนี้เขาก็คงกำลังประเมินอยู่นะคะแต่ว่าในทางด้านเศรษฐกิจก็มีแรงกดดันอะไรมาเยอะแล้วล่ะค่ะน้องๆคะในเรื่องของการ ปิดด่านหรือว่าในเรื่องของแง่เศรษฐกิจเนาะเราก็ต้องมาดูกันว่าสิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยเขาจะผ่อนผันให้มีการเข้าออกกันได้บ้างหรือเปล่านะคะแต่ว่าคงต้องมีเงื่อนไขไปก่อนสักระยะคงจะไม่ง่ายเหมือน เป็นปกติเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะทีเนี้ยถ้าไม่ง่ายแบบนั้นมันจะเข้าข่ายที่ว่าเราสามารถจะเดินทางได้ไหมคนไหนที่มีครอบครัวทำธุรกิจหรือว่าไปเพื่อที่จะขอวีซ่ามาอยู่ในไทยอย่างเงี้ยมีเหตุผลเพียงพอไหมอันเนี้ยก็คือเขาจะดูเป็นเคสเคสไปซึ่งในการตรวจสอบมันก็คงจะใช้เวลาเยอะขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องทำใจกันสักระยะเพื่อความคุ้นชินตอนนี้เราผ่านไปแล้วสองเดือนนะคะในเรื่องของการ new มี new normal life ต้องมีผ้าปิดปากมีหน้ากากอนามัยมีการตรวจวันนี้เข้าเข้าเซเว่นยังต้องยังลืมลงลงเอ่อเข้าเข้าลงออกเลยนะคะก็มีบ้างที่เรา ลืมแต่สักระยะหนึ่งพอผ่านไปเนี่ยก็ขนาดสองจริงๆไอ้ไอ้ตัวแอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มให้ใช้สักประมาณอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เองเนาะมันก็ยังไม่ถือว่าเป็นการคุ้นชินสำหรับเราเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มเปิดเฟสเฟสที่สองแล้วก็เริ่มให้ใช้ตัวเนี้ยก็ประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาใช่ไหมคะตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาเราบางคนก็ยังไม่คุ้นชินพี่จิ๊บเองก็ยังไม่คุ้นชินนะคะก็ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะขอให้น้องๆทำใจร่มๆแล้วในเรื่องของการเข้าออกด่านเนี่ยมันก็ต้องใช้ หลายอย่างเลยอะน้องมันมีอะไรที่ถ้ามองกันดูลึกๆนะมันมีอะไรที่ใช้เวลานานกว่าที่จะหาหนทางให้มันป้องกัน ให้อย่างดีนอกจากว่าเขามี วัคซีนป้องกันไว้แล้วนะคะเขาก็จะไม่ไม่ไม่กลัวมากแต่ตอนนี้กลัวกันอยู่ <laughs> รัฐบาลต่างๆก็ยังกลัวกันอยู่นะคะหนูยังไม่เคยไปอิสราเอลเหรอคะแต่ที่บ้านนับถือศาสนาคริสต์เลยได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติอ๋อใช่ค่ะพระเยซูคริสต์ท่านก็ จุติที่อิสราเอลเนาะเยรูซาเล็มใช่ไหมคะสวัสดีน้องยูโกะน้องยูโกะสบายดีจ้าอดเอาเด้ออดเอาจ้าน้องวีซ่าเยี่ยมบุตรจะหมดที่ห้าเมษามิยอเหรอคะต้องไปรายงานตัวไหมคะ วีซ่าเยี่ยมบุตรนี่ถ้าเป็นวีซ่าประเภทหนึ่งปีนะคะก็ ต้องรายงานเก้าสิบวันแต่ถ้าไม่ใช่วีซ่าประเภทหนึ่งปีนะคะน้องก็อยู่ไปได้จนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎานะคะไม่ต้องไปรายงานตัวจ้าให้อยู่เฉยๆได้เลยนะคะสวัสดีจ้าเอาเป็นว่าถ้าใครอยากที่มีวีซ่ายาวเนาะวีซ่าทำงานนะคะวีซ่าประเภท ติดตามคู่สมรสนะคะก็รายงานตัวผ่าน immigration dot go dot th ได้เลยนะคะหรือไม่ก็ถ้าใครยังไม่ได้แจ้งเข้าพักอาศัยนะคะ ในเว็บไซต์นี้เขาจะมีการให้เราแจ้งทางออนไลน์ด้วยอันนี้พี่จิ๊บเข้าไปทำให้น้องๆที่เป็นลูกค้าพี่จิ๊บละบางคนลืมแจ้งเนาะก็เข้าไปแจ้งก่อนเพราะมันจะมีการลงทะเบียนลงทะเบียนเสร็จแล้วก็เราสามารถแจ้งให้กับการเข้าพักกับทางคนต่างชาติได้นะคะอย่างพี่จิ๊บเนี่ยทำให้กับคนต่างชาติหลายสัญชาติเลยบางบางทีก็เดนมาร์กบางทีก็สวีเดนนะคะที่เข้ามาเมืองไทยแล้วเขาก็อยากจะให้เราช่วยเหลือตรงนี้เนาะเอาเป็นว่าช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพอย่าให้เจ็บให้ไข้อย่าให้จนนะคะทำใจให้ร่าเริงเข้าไว้แล้วก็มีจิตใจให้ผ่องใสกินอาหารที่แบบว่ามีคุณค่าคุณภาพชีวิตของดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงนะคะแบบว่าให้มีวิตามินซีเยอะๆให้มี อาหารครบห้าหมู่นั่นแหละค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เราดูแลตัวเองเนาะเอาละค่ะวันนี้พี่จิ๊บมาพอหอมปากหอมคอสวัสดีจ้าน้องออฟน้องออฟแก่กับเอกพลก็มานะคะคิดถึงจังเลยนะคะน้องออฟคะเอ่อน้องอมวยถ้าด่านเปิดบัตรท่องเที่ยวจะเข้าไทยได้ไหมคะบัตรท่องเที่ยวยังยังเข้าไทยได้แต่มันจะต้องน้องอมวยคะมันจะต้องมี มีเงื่อนไขเดี๋ยวเราลองฟังเงื่อนไขเนาะว่าจะเป็นยังไงคิดว่าเข้ามาไทยได้แน่ๆเพียงแต่ว่า เดี๋ยวดูเงื่อนไขทางรัฐบาลระหว่างประเทศทั้งสองประเทศนะคะเขาก็จะแจ้งเรายังไงเราก็สามารถไปมาหาสู่กันได้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าใจร่มๆนิดหนึ่งเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจังใดผู้ใดยังไม่ได้ทักทายกะอันขึ้นฮอดขึ้นฮอดคือเก่าเด้อจ้าน้องแก้มมาหรือยังเนาะสวัสดีจ้า น้องแก้มของเราน้องแก้มน้องแก้มเวียงสวรรค์นี่ก็รอรอรอ <laughs> เอาละค่ะโอ้น่ารักจังเลยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในจักสิบกลุ่มเด้อจากคุณติ่นพัฒน์ที่จะแชร์ให้พี่จิ๊บเด่นจักหาสิบกลุ่มก็ได้เด้อดูพี่จิ๊บทุกวันก็ยิ้มยิ้มชื่นใจแล้วอุ้ยน่ารักจังเลยน้องน้อยหนาน่ารักค่ะน้องรัศมีนะคะตอนนี้ก็อยู่โคราชเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาช่วยกันดูแลกันไปนะคะพี่จิ๊บเองก็จะมาออกมาให้กำลังใจน้องทุกวันนะคะส่วนใครที่ยังสนใจในเรื่องของจดทะเบียนสมรสไทยลาวอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยไม่หายไปไหนอยู่ตรงนี้ตลอดนะคะอย่างวันนี้พี่จะไปยื่นเอกสารให้น้องๆสี่คู่แล้วก็ที่ได้มาจากสถานทูตลาวอีกสามคู่นะคะมีของน้องวาดเนาะมีน้องวาดมีของน้องตุนีมีของน้องแพรเอ่อน้องน้องก้อยค่ะน้องก้อยน้องก้อยบอกแก้วเดี๋ยวพี่จิ๊บจะทำให้เรียบร้อยให้มันเสร็จพร้อมที่จะนำใช้น้องเข้ามาไทยน้องก็จะได้เอาไปจดกันเนาะน้องบางคนที่อยู่ในไทยอย่างเช่นน้องแหวงเนาะน้องแหวงน้องบุญนางใช่ไหมคะน้องคำนางใช่ไหมคะน้องคำนาง น้องน้องคำนางมีช่อง YouTube ด้วยชื่ออะไรนะคำนางสาวลาวลองเข้าไปติดตามดูนะคะเขาจะมีการให้ชิมอาหารอร่อยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยลองเดี๋ยวเผื่อจะได้เป็นเน็ตไอดอลหรือยูทูบเบอร์เนาะเหมือนกับของน้องน้องตูนสาวลาวอย่างเงี้ยเออจริงๆแล้ววันนี้พี่จิ๊บใส่ผ้าถุงนะพี่จิ๊บอยากจะเอาให้ดูผ้าถุงผ้าถุงสวยๆอันนี้อยากจะบอกว่าน้องตูนเขาก็ขายผ้าถุงลาวอ่ะพี่จิ๊บยังไม่ได้เอาไปเย็บเลยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นของน้องน้อยสมฤดีนะใครอยากจะฝากพี่จิ๊บขายอะไรประชาสัมพันธ์อะไรก็ทักมาเด้อจ้ะอย่างของเอ่อน้องออฟลายพางกับน้องนุนีเนาะแกก็ขาย เฝอเนาะเฝอในกรุงเทพก็อันนั้นน่ะเขาเขาก็ น่าจะติดลมบนแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเขาก็ขายในพื้นที่ที่คนไปทานได้เยอะเนาะในกรุงเทพกรุงเทพกีฬาเอ่อกรุงเทพกีฬาซอยแปดนะคะแยกสิบสองพี่จิ๊บไปมาแล้วก็โอ้ยมีอะไรที่ให้เด็กๆดูได้เยอะเลยนะคะขนาดนางงามลาวก็ยังไป ทานที่นั่นเลยเพราะว่าอาหารเขาแซ่บอีหลีเด้อจ้ะแล้วเขาก็จะปลูกผักไว้ไว้ให้กินเองอย่างน้องน้อยหนาเนาะลองดูนะคะใช่จ้าอันนี้น้องหงบอกว่าอะไรนะคะใช่จ้าต้องแจ้งที่อยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวโดนปรับจ้าใช่ใช่ค่ะแจ้งที่อยู่ถ้าไม่แจ้งโดนปรับแปดร้อยใช่ไหมน้องหงโดนปรับแปดร้อยเอาละค่ะเดี๋ยวพี่จิ๊บจะไปละเด้อสามสิบแปดล้านคนยังไดกะฝากติดตามฝากข้อมูลดีๆไว้ในออมอกออมใจเด้อจ้าเพจน้อยๆอันนี้อยากจะใหญ่ไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ น้องน้อยบอกว่าพี่จิ๊บคะถามหน่อยลูกค้าลูกสาวเป็นคนไทยแต่ไปติดที่ลาวถ้าจะกลับเข้ามาไทยต้องกักตัวที่ไหนคะเพราะใกล้จะเปิดเทอมแล้วน้องน้อยคะ เอ่อถ้าเข้าทางด่านหนองคายกักตัวที่เขาจะเตรียมให้คนไทยกักตัวที่หนองคายก่อน สิบสี่ วันค่ะ แล้วก็พอครบ สิบสี่ วันถ้าไม่มีอาการติดเชื้ออะไรหรือว่าไม่มีความผิดปกติอะไรนะคะ เขาก็จะปล่อยให้กลับนะคะ น้องน้อยให้ลูกสาว เอ่อ ไปแจ้ง กับ เอ่อ ทำการลงทะเบียนกับทางกระทรวงการต่างประเทศก่อนนะคะ เข้าทางออนไลน์แล้วก็ค่อยไปที่สถานทูตหรือจะลองไปถามสถานทูตให้เขาช่วยเหลือก็ได้ค่ะเพราะบางทีน้องก็ไม่รู้เนาะว่าจะเข้ายังไงนะคะในในเว็บไซต์กระทรวงต่างประเทศของไทยแล้วก็ลองดูว่าทางสถานทูตเขาจะช่วยเหลือได้แค่ไหนนะคะมีที่เวียงจันทร์กับสวรรณเขตนะคะสองที่เลยแล้วก็ พอเขาบอกว่าโอเคเราจะกลับมาวันนี้เราลงทะเบียนกลับวันนี้เราก็ต้องกลับวันนี้ด่านด่านหนองคายนะคะแล้วก็ ไปตรวจโรคก่อนเดินทางกลับสามวันนะคะแล้วก็ถึงจะเดินทางเข้ามาได้ก็จะมี คนไปรับ <laughs> จากฝั่งนู้นเอากลับมาทางฝั่งไทย <laughs> พยายามปรับตัวให้กับโควิดมากจ้ะเหรอคะทุกวันนี้ไปที่ไหนก็เหมือนแจกลายเซ็นใช่ <laughs> ต้องลงชื่อแล้วก็มีมีให้เบอร์เนาะแต่ก็ต้องระวังดีๆนะคะเมื่อวานพี่จิ๊บดูข่าวทางเซเว่นน้องบางคนหน้าตาดีอย่างเงี้ยหนุ่มเซเว่นมาจีบซะงั้นอุ้ยอะระวังโตกันเด้อจ้ะสบายดีน้องวัดน้องวัดน้องไก่ว่อนเด้อพี่จิ๊บสิไปแล้วจ้าเดี๋ยวมือหนามาพอกันไหมเด้อ <laughs> น้องวัดก็อยู่วิเชียรบุรี <laughs> วันนั้นไปพี่จิ๊บไปวิเชียรบุรีน้องวัดทักมาพี่จิ๊บมาวิเชียรเหรอไม่เห็นจะบอกผมเลย <laughs> พี่จิ๊บเฝ้าไปเฝ้ามาน้องวัดเอ้ยจ้าน้องโบปันปันมามาบ่ท่านบ่เป็นหยังจ้าน้องโบน้องโบย้อนหลังเบิ้งก็ได้เด้อแต่ว่าพี่จิ๊บก็บ่มีสาระอีหยังปานใดดอก <laughs> สบายดีน้องแก้มสวัสดีจ้าพี่จิ๊บกำลังเอิ้นหาอยู่มื้อนี้อันขึ้นฮอนน้องแก้มว่าน้องแก้มมาไปเนาะเป็นห่วงเด้อจ้าก็ช่วงนี้ก็รักษาตัวเองให้ดีๆนะคะแล้ว <laughs> โอเคค่ะยินดีค่ะน้องน้อยแล้วก็ช่วงนี้ ยังไงเสาร์อาทิตย์พี่จิ๊บก็จะมานะคะพบปะกันตลอดตลอดวันนี้วันพฤหัสเนาะพรุ่งนี้วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เราเจอกันทุกวันนะคะอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันเด้อใครที่มาดูไม่ได้ดูไม่ทันไม่เป็นไรค่ะพี่จิ๊บไม่ไม่ซีเรียสนะเราก็แค่มา ให้กำลังใจแล้วก็จะมีโพสต์ดีๆน่ารักน่ารักมาให้เราได้ยิ้มกันทุกวันนะคะสี่สิบสี่ล้านคนเนี่ยจะไม่ให้พี่จิ๊บไปแล้วใช่ไหม <laughs> จะไม่ให้ไปใช่ไหมเดี๋ยวยังไงถ้าพี่จิ๊บขอไอ้ไข่ได้นะพี่จิ๊บก็จะมากระจายข่าวให้บูชาไอ้ไข่กับน้องต่ายน้องบีกันเยอะๆเลยของวัดเขาซัมห้านนะแต่ว่าถ้าใครที่มีของวัดเจดีย์ที่นครศรีธรรมราชก็บอกพี่จิ๊บมาได้นะจ๊ะยินดีจะบูชา <laughs> ของวัดเขาสำห้านี่อยู่จันทบุรีนะคะเอาละค่ะ น้องหงขำอีหยังเนาะจะเอาละจ้ะเดี๋ยวพี่จิ๊บสิไปแล้วเด้อขอให้มีความสุขในค่ำคืนนี้มื้อนี้พี่จิ๊บสิไปอันเล่นกับหลานๆ พี่จิ๊บเป็นยายแล้วนะคะยายจิ๊บก็จะไปเล่นกับหลานๆอยู่แล้วก็วันนี้ก็ไปดูหลานน้อยด้วยอ่ะน้องแก้มคะดูแลตัวเองนะคะเดี๋ยวได้เจอกันเด้อน้องแก้มเด้อบ่ต้องคิดหลายเด้อจ้าเดี๋ยวมื้อนี้กะอันพี่จิ๊บมาเร็วไปเร็วจักน้อยเด้อจ้าหาสิบห้าล้านคนเอ้ยสามสิบห้าล้านคนตาก็ดีดีนะจ๊ะเนาะเอาละค่ะน้องบ่มีสาระมาหนาฮักให้เบิ่งทุกมือก็ดีใจแล้วตีน้องน้อยหนาโอ้ยจะแม่นเว้ามวน <laughs> เอาละค่ะเอาละค่ะพี่จิ๊บหัวเราะเดี๋ยวจะ เสียงดังแล้วก็หนวกหูกันนะคะไปแล้วจ้าค่ำคืนนี้ก็ขอให้มีความสุขกันเด้อจ้ามื้ออื่นมาพอกันไหมเด้อสบายดีสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะให้พี่นพดลมาไลฟ์วันนี้คุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะออกมาไลฟ์คู่แล้วนะคะเบื่อเผื่อน้องๆจะเบื่อหน้าพี่จิ๊บแล้ว <laughs> ไปแล้วจ้า